ทัดกินแซ่บกินนัวกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ะมื้อนี้กินตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บบ่จ้า ทอดปลาแห้งจ้ะพี่น้อง ใส่นี่เลยเนาะจ้ะทอดปลาแห้ง แซ่บยั่วๆนำกันจ้ามาเด้อจ้ะสุขุสุคน มีบักแข้งนำจ้ะมื้อนี้ไปเก็บบักแข้งเอาในสวนจ้ะพี่น้อง อืม อืม ข้าวสวยฮ้อนๆขอโทษจ้ะ ตำบักแตงคือเก่าจ้ะพี่น้องอยากกินตำบักแตง ซื้อมาถุงนึงยังเบิดรอบสุดท้ายแล้วจ้ะตำบักแตงใส่ปลาหมึก ใส่บักกอกใส่ข้าวปุ้นตำซั่วบักแตงจ้ะ มีบักแขว้งนำจ้ะมื้อนี้ โอ้ยป้าทัชกินแซ่บกินนัวขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและติดตาม อัน ทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอกเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออืม คอยเป็นกำลังใจผลักดันให้อืม รับชมรับติดตามขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า จะมีกำลังใจให้คลิปกินต่อไปนะพี่น้องเนาะ อืม อืม ไม่อยากให้ตัวเองจะให้กินเลยพี่น้อง เป็นต้นอันนี้ค่ะบ้าจ้ะ มอนสเตอร่าแล้วก็ ลบมุมให้กัน มอนสเตอร่าจ้ะพี่น้อง กำลังใบกำลังแตกจ้ะต้นน้อยๆหนึ่งมาทีแรก มาได้ง่ายเลยจ้ะพี่น้องแต่เด้อหันมุมใส่ให้เบิ่งมอนสเตอร่าก่อน เห็นบ่จ้ะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม เดี๋ยวด้วยจ้ะ ขอโทษหลายๆจ้ะ หามุมกล้องอ่ะซึ่งเจ้าจะเห็นน้ำ เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ยจัดมุมกล้องนี่แหละข่อย อืม แซ่บจ้ะ ต้มหอม อืม อืม ฮักคุณเนาะ <laughs> ครับ อืมค่ะ มุมกล้องนั่งอันมุมมุมมันนี่นั่งอยู่หน้าบ้านแต่พี่น้องทางประตูทางเขาเฮือนกับ อืม ค่ะ เผ็ด อืม มะขว้าง มะเขือพวง ก็อีสานห่อมะแขว้ง อืม แม่ห่ออ่ะ อืม กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวคือเก้าจ้า อืมแซ่บมะแขว้ง อืม ว่าฮะ อืม หนวดปลาหมึกคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม ที่หอมปลอมจ้ะ อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม ปลาหมึกเนี่ยตัวนี้เหรอ อืม งำกับชิบขาด ข้าวน้ำมีเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย เผ็ด ข้าวสวยนะ อืม แป้งคือหวาน อืม ข้าวปุ้นเละ ตำใช่ อืม ตก อืม เผ็ดพี่น้อง กินลูกเลย เผ็ดพี่น้อง วัดข่าวอ่ะ โอ้อิ่มพี่น้อง มันเผ็ด เผ็ดจ้ะ เผ็ดพี่น้อง กินมาเบิดซ้ำจ้ะมันเผ็ดแห้ง อิ่มจ้ะ ไปกินยามหิวอีกเอาพี่น้อง ป้าทัดขอขอขอบพระคุณที่พี่น้องทุกคนให้กำลังใจรับชมคลิปวิดีโอที่เริ่มอันช่องน้อยๆเริ่มต้นใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้พี่พี่น้องเอาผู้นี้ป้าทัดขอบบุญขอบคุณลำลาพาจากแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า